โอ้ยกินระวัง กินระวังกินดูผมรู้ใกล้ถึงพอยรู้ไหม
ต้นไม้
ผมเจอต้นไม้เริ่มต้นไม้ใหญ่ตรงนั้นที่อยู่ริมน้ำใช่ปะ
นี่ ไง
เฮ้ยพี่
เนี่ยกูจะไปฟันแบบนี้เลย
ทุกคนครับดูครับตอนนี้ ผมมากับเล็กครั้งก่อนนะ ไม่มีอย่างนี้นะทุกคนบอกเลย อาจจะเห็นเราแล้วแอบตัวซ่อนตัวอยู่หรือเปล่า
แอบซุ่มดูเราอยู่ก็ได้
ครั้งก่อนกูมาไอ้เล็กอะฝั่งนู้นใช่ไหม มันแอบซุ่มดูกูกับไอ้เล็ก
ตัว
เมื่อกี้เสียงนกนี่ก็คือร้องลั่นป่าเลยพี่แต่ผมถ่ายไม่ทันนะ ตอนนี้ผมกับน้องชายกำลังยืนดูรอบๆผมไปเช็ครอบๆมาผมไม่เจออะไรนะ มีแต่ความว่างเปล่ากับเสียงที่นกร้องตามป่าซึ่งผมชอบมากเสียงโคตรดีเลย กราบสวัสดีพี่ FC ลุงป้านาอาทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยครับผมและตอนนี้ผมกับน้องกิตนะทุกคนนะ
พี่แฝดพาไปเรื่อย
เรามาที่ป่า เขาว่าป่าดิบชื้นก็ได้แล้วก็ค่อนข้างจะไกลพอสมควรพี่ ซึ่ง ที่เรามาที่นี่เรามีเหตุผลพี่ น้องชายผมได้ฝันถึงหม้อวันที่เราไปเจอ ฝั่งที่เป็นเราไปปิ้งย่างหมูกันที่มีแม่น้ำไหลผ่านแล้วก็มีหม้อใบนั้นที่ อยู่กลางน้ำซึ่งไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของพี่น้องผมฝันถึง จะให้น้องวัชชาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงฝันถึงหม้อใบนั้นแล้วก็เพราะอะไรถึงมาที่นี่
ก็ กูฝันอะว่ามันมีอะไรให้กูมาที่เนี้ยมาพิสูจน์ที่ของที่อยู่ที่เนี้ย
ในฝันคือเห็นที่นี่ใช่ไหมสถานที่แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่
เราก็เลยมาพี่ซึ่ง
มาพิสูจน์
จุดนี้เป็นจุดที่ผมเคยมากับเล็กเมื่อนานมากแล้วพี่ เป็นทางเข้าไปเป็นเหมือนที่พักร้างของใครคนหนึ่งพี่ผมไม่รู้เป็นของนายพรานหรือเป็นของพวกคนเล่นของต่างหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะซึ่งผมยังไม่เคยเจอเจ้าของแต่ที่ผมมากับเล็กมีคนแอบซุ่มมอง ไม่แสดงตัวแต่แอบมองเราแล้วก็ผมเจอปุ๊บมันก็เลยวิ่งหนีไปพี่ เดี๋ยววันนี้ผมน้องชายกลับมาที่นี่อีกครั้งแล้วก็ผมไม่รู้ว่าที่น้องชายฝันถึงในฝันน้องชายอ่ะ มันเป็นอะไรกันแน่มันเขาอยากให้เรามาเจออะไรที่นี่หรือเปล่าหรือ คนที่เป็นเจ้าของหม้อเข้าฝันน้องให้มาเจอที่นี่หรือเปล่า กิดพอไหม
พร้อม
โอเคพี่ครับฝากพี่ FC ดูคลิปนี้นะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ทีแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook แล้วก็ YouTube นะฮะพี่แฝด V2 ให้เราด้วยครับผมถ้าพร้อมแล้วเชิญชมรับชมคลิปครับผมไป
ไป เร็ว
โอเค
ตามมา นี่ก็
ไป
เดินลง
ลองเลื่อนนะกิจ ซึ่งตรงนี้เป็นทางลงเนินยาวๆไปนะจนถึงตีนเขาจะเป็น แม่น้ำไหลผ่านเป็นห้วยเล็กๆพี่ ซึ่งผมไม่รู้ว่าตอนนี้ที่พักตรงนั้นยังอยู่อีกหรือเปล่านะที่พักร้างนั้นที่มีเสามีเสื้อผ้าแขวนอยู่พี่ถ้าใครที่ดูคลิปพี่แฝดก็คงจะจำได้นะว่ามีอะไรบ้างตรงนั้น กิจจำทางได้ใช่ปะ
ทำได้อยู่
พอน้องบอกว่า เมื่อในนิมิตน้องอ่ะน้องฝันน้องบอกว่าเส้นทางเนี้ยน้องมันคุ้นมาก เหมือนผมกับเล็กเคยมาแล้วน้องเคยดูคลิปผมกับเล็กที่มาที่นี่ กิค่อยเดินนะ ระวังลื่นระวังหลงด้วยเพราะว่าตอนฝนตกอะเส้นทางรอยเดินมันเริ่มหายไง ทุกคนดูสังเกตที่นี่นะเนี่ยจะมีพวกต้นไม้ใหญ่อย่างนี้ใช่ปะ คือดูค่อนข้างจะน่ากลัวนะคนนะ แล้วก็ที่สำคัญที่นี่มันดิบชื้นมากๆพวกสัตว์เลื้อยคลานพวกสัตว์มีพิษอะต้องระวัง อย่างดีเลยอันตรายพอสมควรนะ เดี๋ยวผมขอถ่าย ระหว่างทางเราเดินอะยาวๆเลยทุกคนเพราะว่า เส้นทางนี้ผมไม่ค่อยได้มาแล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์กับผมเองว่าพี่ FC นะ มันสามารถเก็บบันทึกได้ว่าเรามาเส้นนี้เส้นนี้แล้วก็เส้นทางนี้อาจทำให้เราจำในครั้งต่อไปได้ ไปกิจ
ชอบกินไม้
แต่ลงเราว่านี่เราก็เตรียมมาเป็นพวกของกินนะ เผื่อเราหิวก็กินกลางทางหรือเราเตรียมมาเผื่อ ถ้าเราเจอเจ้าของที่ตรงนั้น
เราก็อาจจะให้
ลุงที่เป็นเจ้าของที่อ่ะ จะแบ่งๆเขากินไง
แบ่งให้เขา
ใช่ใช่แล้วเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เขามาต้องการอะไรกันแน่ที่เขาฝันน้องพี่ ลองล้มมากิ ดูทุกคน
ทางนี้
นี่ปกคลุมด้วยต้นไม้ทั้งสูงทั้งใหญ่นะแล้วก็สำคัญ ตรงเนี้ยแดดเข้าน้อยมากพี่สังเกตตรงเนี้ยมันจะดูมืดๆแต่ว่าในกล้องดูมันสว่างนะแต่ว่าตาเปล่าดูทึบดูมืดมากพี่กล้องมันปรับแสงให้พี่ ไป
ที่นี่ก็ไม้ไผ่เลยนะ
เหมือนไม้ไผ่แต่ไม่ใช่ ซึ่งน้องผมก็อาการดีขึ้นนะจากที่โดนไอ้พวกกบฏเล่นงานจนสำลักเลือดนะพี่ ผมไม่ได้จัดการกินกูแก้แค้นให้มึงแล้วมึงรู้ป่ะ
รู้ละเจอละเจอในคลิป
อืมนั่นแหละ มันต้องรับกรรมที่มันทำกับมึง อุ๊ย เสียงอะไรตกวะ
รีบไป
โอ้ยกินระวัง กินระวังกิน
ลื่น ลื่น
เฮ้ยผมขอโทษอภัยที่ขำนะพอดีแบบเป็นช่วงจังหวะแบบ
ลื่นพอดี
มันตกใจแล้วก็ตกขำไปนิดหน่อยเลยทุกคน ดีไม่เป็นไรดีไม่มีไม้เสียบก้นเมื่อกี้ไม่งั้นมึงได้ แหว่แน่เมื่อกี้ กิน
ลิงเหรอ
ลิงหรือชะนีวะ
ชะนี
มันลิงหรือชะนีไม่ใช่ชะนีมั้งมันจะเป็นลิงมั้ง ทุกคนเสียงลั่นป่านะทุกคนมันรู้ว่าเรามาที่นี่ทุกคนตัวนั้น ค่อยๆเดินนะระวังลื่นนะ
เราจับกิ่งไม้
อืม จะบอกว่าที่นี่มันอุดมสมบูรณ์เหมือนกันนะทุกคน เดี๋ยวถ้าลงไปถึงข้างล่างนะทุกคนวิวสวยมากทุกคนครับ ถ้าใครที่จำได้ข้างล่างคือโคตรสวยจริงๆนะ มีต้นไม้ที่แบบว่าเด่นๆอ่ะ คือ ตั้งตระหง่านขึ้นมาแบบว่า มีแสงเข้าอ่ะพี่มันแบบเหมือนผมอยู่คนละโลกกับที่เนี่ยทุกคน มันอยู่ในโลกเนี่ยทุกคนสวยมาก เหนื่อยไหม
เอาเรื่องอยู่ ไปกันต่อ
ไม่ค่อยไปนะกิระวังลื่น เส้นทางที่เป็นรอยเดินก็เริ่มหายไปเพราะว่าฝนตกนะทุกคนนะ ทำให้เส้นทางการเดินมันดูบางลงดูไม่ชัดเจนเหมือนตอนแรก
ใช่เข้ามาอยู่
ทางไหนกิ
อยู่อยู่
ใช่งั้นเหรอ เหมือนเริ่มงงเส้นทางแล้วทุกคน ต้องไปทางกิทางนี้ทางนี้ เดี๋ยวพี่น้องนำหน้าก่อนนะถือกล้องหน่อย ตามมาเอาถือได้ป่ะขนมอ่ะเออถือได้ป่ะเออเก็บไว้ถือไว้ถือได้ใช่ป่ะโอเค
ไปใหญ่ ไปทางไหนต่อเนี่ย
ไหวใช่ไหม
ไหวไหวไหว
ชัวร์
ชัวร์
โอเค ทุกคนครับ
มีลื่นนิดหน่อย
ผมไม่รู้ว่าต้นนี้เขาเรียกว่าอะไรนะแต่ว่ารูปทรงมันสวยมากนะมันตรงใช่
รูปทรงมันเหมือนพวกไม้ไผ่เลย
เออมันตรงเด่นไปนะ
ใช่
ตรงเนี้ยปุ๊บมันเป็นไม้ใบข้างบนนี่พี่แต่ใบมันไม่ใช่ใบไผ่แต่ต้นเหมือนต้นไผ่มากผมชอบมากนะทุกคน ดูเด่นอะ ตามมาที่
นี่แหวกเส้นทางใหม่ใช่ปะ
เพราะว่าเส้นทางเก่านี่มองไม่เห็นแล้ว
จะไม่หลงใช่ปะ
ลองดูกัน ต้องลองผิดลองถูกไว้น้อง ลองเยอะนะ
กล้วยป่า ใหญ่รอด้วย
แต่ว่า
พอเจอเส้นทางยัง
เออ ก็ภาวนาให้เจอ
เจ้าของที่
เจ้าของที่แล้วเราจะได้รู้ความจริงทุกอย่างที่เราข้องใจอยู่
เริ่มคุ้นทางแล้วยาย ต้นอะไรวะเนี่ยต้นใหญ่เบ้อเร่อเลย
อืม อืม
ไง
ระวังระวังระวัง
ใกล้ถึงใกล้ถึงแล้วใช่ปะ
ทาง ทุกคนต้องอ้อมมาเพราะว่า คิดว่าทางที่เราจะเดินเมื่อกี้มันมี
มัน
พวกต้นไม้ล้มทับอยู่มันทำให้ไปต่อไม่ได้นะ
ปิดตายไว้แล้ว
มาสิเดินตามมาไหวไหม
เจอเส้นทางละ
ไหวเปล่า
ไว้ไว้ไว้
ก็เดินยาวๆทุกคนถือว่าอากาศดีมากพี่ อย่างที่บอกนะทุกคนถ้าคลิปมันยาวกันไปพี่เดี๋ยวเราต้องพบกันสองคลิปนะ คลิปแรกเนี่ยเราจะเดินทางมาก่อนแล้วก็จะดูว่าถ้าเราไปถึงแล้วเราเจอเจ้าของที่หรือเปล่า แต่ถ้าไม่เจอผมอาจจะจบแค่คลิปเดียวพอ มันยาวกันไปก็ดูน่าเบื่อพี่แต่ถ้าเจอคุณลุงหรือว่าเจ้าของที่ตรงนั้น เราจะ ไว้เป็นอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้ในการเดินทางไปถึงที่พักแล้วก็คลิปที่ต่อไปคือเจอคุณลุงก็เจอพูดคุยกัน เราดูเราลุ้นว่าเราจะเจอหรือเปล่าทุกคน
ไป ไปกันต่อ
เนี่ยลองลื่นให้ดีเลย ทุกคนมาลื่นครั้งนึงไปเลยอะปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลย ไหวเปล่า
เนี่ย
ถือว่า พี่ใกล้ถึงแล้วพี่เอากล้องมาพี่เอากล้องมาพี่
ใช่ป่ะ อ๋อ
กล้องมาดู พี่นี่ผมดูผมรู้ใกล้ถึงพอยรู้ไหม
ต้นไม้
ผมเจอต้นไม้เริ่มต้นไม้ใหญ่ตรงนั้นที่อยู่ริมน้ำใช่ปะ เนี่ย
อืม
ต้นใหญ่มากเลยพี่ แล้วก็ตรงเนี้ยธรรมชาติสวยสุดๆเลยพี่ดูดิ นั่น
เสียงอะไรวะ
มึงได้ยินเสียงน้ำใช่ไหม
ได้ยินได้ยิน
เสียงน้ำเหมือนน้ำจะเยอะกว่าเดิมไหมพี่ถ้าฟังจากเสียงน้ำตอนนี้นะ
เสียงนกใช่ปะ
เสียงชัดมากคิดไป ไปถูกไหมนำหน้าไป
ถูกถูก
เนี่ยตามทางไปเจอทางแล้วทุกคน ระวังระวังลื่นนะระวังลื่นนะ ระวัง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 ลื่น กิดกิดกิด นกเงือก นกเงือกบินพี่ทุกคน เสียงชัดมาก นกเงือกบิน
บินที่เสียงโคตรดังอะ
ใช่วบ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  คนใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว โอ้โหสวยมากพี่ ตอนนี้ผมน้องชายลงมา คิดว่าใกล้ถึงตีนเขาหรือว่าตรงน้ำที่มันมีที่พักของที่พักร้างใครสักคนละแต่ไม่รู้ของใครนะ
ไปได้ เจอแล้วเจอแล้ว นกอะไรวะ
นี่เสียงเหมือนพวกเก้งไงกินร้อง มาร้องฮู้ ฮู้อย่างเงี้ยพี่เหมือนพวกเก้งเลยพี่ ได้ยินปะ สัตว์ป่าแบบนานาชนิดอยู่นี่ทุกคนบอกเลย
ที่มันอุดมสมบูรณ์
ป่าเขียวแบบทุกอย่างเขียวดูสมบูรณ์แบบมากอะทุกคน บอกเลย ว้าว
อุดมสมบูรณ์
กิด
ป่าสีเขียว
ไป ในที่มึงฝันเห็นที่นี่ปะ
เหมือนเปรียบเลย
เหมือนเลยเหรอ
ใช่มันจะมีอันนี้อะไรวะ มีที่พักเก่าอยู่ที่หนึ่ง
กูว่าเป็นที่พักเดียวกับที่ กูมาเจอไอ้เล็กแน่เลย คน เหมือนเรามาเจอ สายน้ำแล้วทุกคน ลำห้วยเฮ้ยทำไมน้ำเหลือน้อยเดียววะ เสียงน้ำเยอะจะเสียงน้ำจะเพิ่มขึ้น ที่ไหนได้ น้ำไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยทุกคน นี่นะ โอ้ยที่ต้นไม้ล้มนี่ว่ะ พี่ดูดิ ต้นไม้ใหญ่
ไม้มันแห้งแล้ววะ
ปะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราไปตามหาที่พักกันต่อ คิดว่าอยู่ไม่ไกลตรงนี้มากเท่าไหร่ทุกคน ดูดิแสงส่องเข้ามาสวยมากเลยอะ ทุกอย่างเขียวไปหมดเลยทุกคน
เหมือนน้ำสีเลยนะ
ดูต้นไม้ดิ
เฮ้ย
ว่า อะไร คนน้องเจออะไรไม่รู้ทุกคน กิดวิ่งแล้วกิดไปไหนเจอยัง
ไง
ตรงนี้เหรอ
ใช่
เออ
จะมาฟัง ดิ นี่ไง
เฮ้ยพี่
เนี่ยมันจะไปฟังแบบนี้เลย
ทุกคนครับดูครับตอนนี้ ที่พักตรงนี้เหมือนกับมีคนมาใช้งานอย่างที่น้องพูดไว้จริงๆผมมากับเล็กครั้งก่อนนะ ไม่มีอย่างนี้นะทุกคนบอกเลย พี่ดู
มันกันฝนได้เหรอวะ
กันฝนได้ไหมไม่รู้แต่ว่ามีคนใช้งานแน่
หรือว่าแค่กันแดดไว้ชั่วคราว
ๆพี่ครับ นี่นะชัดเจนมากพี่ มีการกลับมาใช้งานที่นี่แต่ตอนนี้ผมไปเล็กมาไม่มีพวกไอ้ไม้อย่างงี้ไม่มีหลังคานะ
ใช้ใบกล้วยนะเนี่ย
ใช่ เนี่ยใบกล้วยแย่เขาใช้ใบกล้วยข้างๆนั่นแหละ มีต้นทุเรียนข้างๆนี่เจ้าของที่คนเก่านะปลูกไว้ทุกคนเจอไหม เนี่ย ผมดูออกเพราะผมเคยเห็นต้นทุเรียนบ่อยอยู่ โอ้โหพี่ อยู่แบบเงียบสงบเป็นแต่เสียงสัตว์ที่ร้องอะไม่มีเสียงอื่นเลย โอ้โห กิดนะนั่งพักกันก่อนเราไม่รู้ว่าเจ้าของที่คือใครแล้วก็จะมาหรือเปล่า หรือตอนนี้อาจจะเห็นเราแล้วแล้วแอบตัวซ่อนตัวอยู่หรือเปล่า
แอบซุ่มดูเราอยู่ก็ได้
ครั้งก่อนกูมาไอ้เล็กอะฝั่งนู้นเจอไหม
อือฮะ
มันแอบซุ่มดูกูกับไอ้เล็ก แล้วก็มันก็วิ่งไปทางนู้นแล้วกูหาตัวไม่เจอ เดี๋ยวเรากูจะนั่งรออย่างนี้แหละวันเนี้ย ดูที่จะออกมาอีกไหมทำไมไม่ปรากฏตัวให้เห็นไม่คุยดีถ้าเป็นคนปกติหรือว่าคนดีต้องคุยดีป่าวะ มาพลผมกับน้องชายจะทำการนั่งรอที่นี่ก่อนนะ
นั่งข้างในเลยปะ
ลองเข้าไปข้างในดูกิแล้วดูว่ามีอะไรแบบหลงเหลือไหมหรือว่าผิดสิ่งผิดปกติไหมเข้าไปนั่งดีป่ะ แล้วเอาของไปด้วยอ่ะ รับของด้วย ดูว่ามีอะไรผิดปกติเราดูรอบๆก่อนนะ เช็ครอบๆก่อน ทุกคนครับ ตอนนี้ให้น้องนั่งรอข้างในแป๊บนึงนะ น้องกำลังหันดูว่ามีอะไรผิดปกติไหมส่วนผมก็จะ ดูรอบๆตรงนี้ว่ามีอะไรที่มัน มากกว่าที่พักนี้หรือเปล่า เรามาถึงจุดหมายแล้วตอนนี้ โหกล้วยป่าคือต้นมันใหญ่มากอะ
เขาจะออกมาปะวะ
เมื่อกี้เสียงนกนี่ก็คือร้องลั่นป่าเลยพี่แต่ผมถ่ายไม่ทันนะ
หาไม่
ตอนนี้ผมกับน้องชายกำลังยืนดูรอบๆผมไปเช็ครอบๆมาผมไม่เจออะไรนะ มีแต่ความว่างเปล่ากับเสียงที่นกร้องตามป่าซึ่งผมชอบมากเสียงโคตรดีเลยเพราะเพราะจัดเลยอะ เบื้องหลังเราตรงนี้คือต้นไม้ที่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์แล้วก็ บางต้นมีอายุเป็น100 ปีสังเกตดูดีๆนะทุกคน
ต้นมันใหญ่มาก
ใหญ่มากจริงๆแล้วตอนเนี้ยเรายังไม่เจอวี่แววของเจ้าของที่ที่จะมาตรงนี้เดี๋ยวผมกับน้องชายจะนั่งพัก
เนาะ
คิดเก็บเปล่าไง เดี๋ยวเราจะนั่งรอจนกว่าได้เจอเจ้าของที่แต่ถ้าคลิปนี้เรายังไม่เจอใครหรือไม่มีวี่แววว่าจะออกมาหาเรานะ ผมมีวิธีอย่าง ผมมีประทัดลูกบอล จะจุด
จุดเรียกเขาเลยเหรอ
ให้รู้ว่าผมมาที่นี่ให้รู้ว่า ผมอะมาเพื่ออะไร ให้เขารู้เลย ผมจะดูนะว่าเขาจะออกมาหรือเปล่าผมไม่ตั้งใจจะจุดเพื่อไล่หรือว่าต้องการจะท้าทายอะไรสักอย่างนะผมต้องขอขมาก่อนจุดอะผมต้องขอยกมือไหว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยตัวผมเองเพราะในป่าลึกแบบนี้ มี
เจ้าที่เจ้าทาง
คนที่ปกคลุมอยู่แล้วใช่คนที่ดูแล เจ้าที่เจ้าทางหรือเป็นผีป่านางไม้ต่างๆที่ดูแลที่นี่
ถ้าเราจุดแบบโดยแบบ เนี่ยเขาก็หาว่าเราบุกรุก
ใช่ถ้าจุดแบบว่าพลการโดยที่แบบว่าจุดความสนุกอะไม่ได้ทุกคนผมจุดเพื่อ
ที่เขา
ส่งสัญญาณว่าผมมาที่ของเขานะให้เขาออกมาหาผมที และสิ่งที่น้องฝันถึงอะผมไม่รู้เป็นยังไงเขาสื่อถึงอะไรแต่ผมเชื่อว่าน้องฝันต้องมีเหตุผลต้องมีที่มาที่ไปอยู่แล้ว และตรงนี้แหละคือคำตอบของเราที่เราจะมาหาคำตอบที่นี่เลย อากาศดีนะเย็นๆพี่ สวัสดีครับ
อยู่ไหมครับ มีคนอยู่ไหมครับ
สวัสดีครับ บักกะบู เสียงเงียบมาก
มีคนอยู่ไหมครับ
ไม่มีการโต้ตอบนะแต่ไม่เป็นไร ผมจะรอไปก่อน
แต่เราเรียกนี่เสียงก็ลั่นป่า
ใช่เสียงเราก้องป่ามากเราตะโกนอะ ที่อากาศดีมากทุกคน โอเคเดี๋ยวต้องรอกันก่อนนะ โอเคทุกคนตอนนี้ผมกับน้องกิตนะก็เข้ามานั่งข้างในละ ผมคุยกันว่าถ้าเรานั่งนานๆกว่านี้หรือว่าเราจะนั่งรอไปก่อนอ่ะ ผมจะทำการเอาใบตองเนี่ยต้นกล้วยป่าเนี่ยเอามาแปะข้างบนนะให้มันดู
แปะไว้
ปิดมิดชิดมากขึ้นเผื่อเราจะกันแดดตอนนี้แดดมาตรงกลางนะเพราะว่าตอนนี้ มันยังไม่ร้อนเพราะแดดเพิ่งขึ้นเรามาแต่เช้านี่เพิ่งจะ8 โมงกว่าๆนะ ถ้าเรานั่งเรื่อยๆแล้วมีแดดเราก็ต้องคงต้องหาอะไรมาปิดบังไว้เพื่อ เรามีเป้าหมายเดียวคือวันนี้ต้องมาเจอ
ให้ได้
เจ้าของที่ให้ได้กินนะ
ใช่
แล้วตอนนี้นั่งข้างในจะว่าทุกคนมันโอเคมากนะถ้ามีใบตองที่ใหม่ๆอ่ะมาแปะใหม่อ่ะ มาแปะทับไว้เพื่อกันสิ่งแบบพวก หยดน้ำค้างหรือพวกแดดน่ะสบายเลย ดิเหมือนเป็นอารมณ์เหมือนแบบเป็นแคมป์ที่พักที่ดีๆที่หนึ่งนะ เดี๋ยว รอดูก่อนนะพี่ๆคลิปนี้ผมไม่เจอแน่ๆผมว่า ถ้าคลิปนี้ไม่เจอผมก็นั่งรอจนกว่าจะเจอ ชะนีเหรอ ลิงเหรอ ลิงป่า
ชะนี
ลิงหน้าแดงหรือเปล่า
ป้านะ
อย่างที่บอกฮะ ถ้าคลิปนี้ไม่เจอ ผมจะนั่งรอจนกว่าจะเจอ แล้วก็ถ้าลุงเขามาหรือว่าเจ้าของที่ตรงนี้มา ผมจะเปิดคลิปให้พี่ดูใหม่ ให้รู้ไปเลยว่า ผมมาจริง ๆ มาหาเขาจริงๆ ด้วยเหตุผลอะไร แล้วผมจะให้เขาดูภาพ ที่น้องฝันถึง จะเอาภาพที่ผมไปเจอหม้อกัน ให้เขาดูว่าเขารู้จักหม้อใบนี้ไหม เพราะว่าน้องผมมาฝันเกี่ยวโยงกันหม้อกับเจ้าของที่ตรงเนี้ย มันเกี่ยวโยงกันนะทุกคนนะ แล้วก็กิจเดี๋ยวก่อไฟสักกองนะ
ใช่ได้ได้
ก่อไว้เพื่อป้องกันพวกแมลง แล้วก็อีกอย่างเพิ่มความอบอุ่นเพราะอย่างเงี้ยอากาศมันชื้นไง
อืม
เดี๋ยวจะไม่สบายเอา เดี๋ยวผมจะทำการหาฟืนก่อนทุกคน ยังไงก็คลิปนี้อาจจะขอจบแค่นี้ก่อนพี่ๆเดี๋ยวขอทำการก่อไฟ แล้วก็ถ้าเจอคุณลุงเนี่ยจะรีบถ่ายต่อนะทุกคนนะ ฝากพี่ FC ดู ฝากกดไลค์กดแชร์ที แล้วก็ ภาวนาให้เราเจอให้ได้เจ้าของที่ตรงนี้ เพื่อให้เราแบบได้ ทำสิ่งที่เราอยากจะทำจริงๆ จะได้แบบว่ารู้สึกหายข้องใจพี่ โอเค กินไปหาฟืนกันทุกคน เราจะหาใบตองปิดอีกทีทุกคนนะ